ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพร่างของรูปช้างสามมิติที่อาจารย์ปาร์คและทีมศิลปินเขาจะวาดให้เราชมกันในวันนี้ และต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าขั้นตอนแรกของการลงมือวาดภาพสามมิติก็คือการร่างภาพลงบนผนัง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ศิลปินเขาก็จะใช้ฟิล์มสไลด์วาดรูปที่ต้องการฉายขึ้นบนผนังแล้วใช้สีร่างเป็นรูปโครงสร้างไว้แบบนี้ล่ะครับไม่ว่ารูปเล็กรูปใหญ่เขาก็จะใช้วิธีนี้ในเบื้องต้นแทบทั้งนั้นแหละครับเหตุผลง่ายๆก็คือเพื่อความสะดวกรวดเร็วและความเป๊ะนั่นเองครับ แต่รูปที่เลือกมาฉายสไลด์วาดโครงร่างนี้ไม่ใช่ว่าศิลปินจะเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ทุกรูปทุกภาพทุกผนังต้องผ่านการพิจารณาจากการรวบรวมข้อมูลของอาจารย์ปาร์คและทีมศิลปินโดยยึดจากความหมายและความเหมาะสมของสถานที่ตั้งพิพิธภัณฑ์เป็นหลัก แล้วโครงร่างภาพช้างที่ปรากฏอยู่บนผนังนี่แหละครับ ทีมศิลปินเขาเลือกวาดรูปนี้เพราะอะไร
เหตุผลที่พวกเราเลือกวาดรูปช้างก็เพราะเรารวบรวมข้อมูลกันมาได้ว่าสำหรับคนไทยแล้วช้างเป็นสัตว์มงคลให้โชคลาภเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญกับคนไทยแต่ต้องบอกก่อนว่าช้างตัวนี้สีผิวจะออกไปทางขาวสักหน่อยเพราะคนเกาหลีเชื่อว่าสัตว์สีขาวเป็นสัตว์จากเทพเจ้า ก็คิดว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วมีคนมาถ่ายรูปกับช้างตัวนี้ก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามานะฮะนี่คือความหมายนะครับ
อยากให้แฟนๆรายการกระบี่มือหนึ่งโชคดีกันทั่วหน้า <laughs> ว่าแล้วเราก็มาเริ่มลงมือวาดกันเลยครับ และศิลปินที่จะมาโชว์ความเก๋าคนแรกก็คือ คิมชางด็อก ศิลปินผู้เชี่ยวชาญการวาดรูปสัตว์ เขาว่ากันว่าคนนี้ล่ะครับที่ศิลปินหน้าใหม่ในเกาหลียกย่องให้เป็นปรมาจารย์ หลังจากขึ้นโครงร่างเรียบร้อยอาจารย์คิมก็เริ่มใช้สีอะคริลิกขึ้นรูปช้างอย่างคล่องแคล่ว สังเกตฝีแปรงของเขาให้ดีนะครับ รวดเร็วและเชี่ยวชาญราวกับเนรมิตได้ทีเดียว แหม เพียงขั้นตอนแรกช้างก็ดูเหมือนช้างขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย หลังจากลงสีชั้นแรกด้วยสีอะคริลิกคราวนี้ก็มาถึงการลงสีน้ำมันเพื่อสร้างรายละเอียดให้กับช้างตัวนี้ดูเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น ดูวิธีการใช้สีของอาจารย์คิมสิครับใช้พู่กันจิ้มจิ้มแตะแตะลงบนเนื้อสีแบบไม่ต้องลังเลแล้วก็ขึ้นวาดบนผนังซึ่งขั้นตอนนี้อาจารย์คิมแกบอกว่าค่อนข้างยากครับเพราะต้องใช้สีที่ดูเหมือนจริงตลอดทั้งตัวช้างที่มีความสูงร่วมสองเมตรซึ่งในการวาดส่วนหัวที่อยู่สูงก็ต้องขึ้นไปวาดบนนั่งร้านแบบนี้ล่ะครับ กว่าจะลงสีน้ำมันใส่รายละเอียดให้ช้างตัวนี้ครบก็ต้องใช้เวลากว่าสิบหกชั่วโมงเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นสิบหกชั่วโมงที่คุ้มค่าเพราะในที่สุดช้างตัวนี้ก็ออกมามีรายละเอียดสมจริงแบบนี้ล่ะครับโอ้โห ดูสิครับไม่ว่าจะมองไกลหรือว่ามองใกล้ทุกรายละเอียดทุกรูขุมขนเหมือนช้างจริงทุกประการ ตอนนี้เราก็ได้ช้างมาแล้วล่ะครับแต่สิ่งที่ขาดไปก็คือวิวทิวทัศน์ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบอยู่ด้านหลังที่ทำให้เป็นภาพสามมิติดูสมจริงมากยิ่งขึ้นซึ่งผู้ที่จะมาลงฝีมือวาดวิวทิวทัศน์ให้เราได้ชมก็คืออาจารย์พกจงส่องท่านนี้ล่ะครับ ขั้นตอนเริ่มต้นก็ต้องลงสีพื้นอีกเช่นเคยครับ ซึ่งทิวทัศน์ที่อาจารย์พกกำลังลงมือวาดอยู่นี้ก็คือทุ่งหญ้าที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ลองสังเกตวิธีการเลือกใช้สีของอาจารย์เขานะครับจุ่มจุ่มแต้มแต้มแล้วก็ยกขึ้นวาดบนผนัง ตามแต่จินตนาการที่อยู่ในหัว เฮ้ท่าทางของอาจารย์พกเขานิ่งสุขุมจริงๆนะครับเนี่ย และเมื่อเวลาผ่านไปร่วมๆสิบหกชั่วโมงทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ก็บังเกิดขึ้นข้างหลังเจ้าช้างตัวนี้โอ้โห แต่ยังครับยังไม่เสร็จครับ <laughs> ภาพสามมิติภาพนี้จะยังไม่สมบูรณ์ถ้าขาดกรอบซึ่งเปรียบเสมือนจุดนำสายตาและช่วยทำให้ภาพสามมิติภาพนี้โดดเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งศิลปินผู้ที่จะมาวาดกรอบสามมิติให้เราชมก็คือคุณลีซึงชาญผู้ซึ่งฝากฝีมือในการวาดกรอบรูปมาแล้วหลายต่อหลายที่ ซึ่งอุปกรณ์ที่คุณลีเขาเลือกใช้เพื่อความแม่นยำและความสะดวกรวดเร็วก็คืออุปกรณ์ฉายเลเซอร์ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไรเอ้าเชิญรับชมได้เลยณบัดนี้ เวลาผ่านไปร่วมสองชั่วโมงกรอบรูปสามมิติก็ค่อยๆถูกเนรมิตขึ้นทีละด้านทีละด้านจนครบซึ่งเทคนิคที่คุณลีเขาเลือกใช้ก็คือการใช้ airbrush เพื่อให้ได้ตัวกรอบที่ดูทันสมัยและเหมือนจริง แต่ยังไม่เสร็จนะครับต้องให้อาจารย์ปาร์คผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมศิลปินมาตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งหากมีส่วนไหนต้องแก้ไขศิลปินก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อย แต่โชคดีครับรูปช้างสามมิติภาพนี้แทบไม่มีอะไรให้แก้เลยครับ ให้ดูสิครับช้างตัวนี้กำลังเดินทะลุกรอบออกมาจากทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มาให้เราได้สัมผัส ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกเหมือนจริงมากๆเลยนะครับเนี่ยสุดยอดจริงๆ
แต่ละรูปที่พวกเราสร้างมาเราต้องคิดกันเยอะมาก ตั้งใจมากทีมศิลปินทุกคนก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ ถ้าคนที่มาชมภาพสามมิติเขาชอบเขามีความสุขกับภาพที่พวกเราวาดได้มาถ่ายรูปได้นำไปบอกต่อ พวกเราก็รู้สึกตื้นตันใจก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ <laughs>
แรงใจและก็แรงกายของทีมศิลปินที่ทุ่มเทไปไม่มีวันสูญเปล่าจริงๆครับเพราะใครๆที่เห็นความมหัศจรรย์เหล่านี้ก็ต้องเอ่ยปากชื่นชมและถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกโดยเฉพาะยายซ้อยหมวยที่ดูจะมีความสุขเป็นพิเศษไม่ว่ารูปไหนเธอก็สามารถ action ได้ทั้งนั้นแหม นานๆจะเจอความมหัศจรรย์สักทีก็ต้องปล่อยเขาหน่อยล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีความสุขกับภาพสามมิติแบบยายโซ้ยหมวยเขาบ้างก็แวะไปสัมผัสกับพิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติได้ด้วยสองตาของคุณเองเลยนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าทีมศิลปินเหล่านี้สมควรจะเป็นกระบี่มือหนึ่งจริงๆแต่ถ้ามีคนถามว่าคุณรู้ไหมว่าใครที่เป็นสุดยอดฝีมือของภาพสามมิติ ก็ตอบไปเลยนะครับว่าเขาชื่อ ปาร์คฮยองด็อกเจ้าของฉายา โอป้า ทรี ดี สไตล์
กระบี่มือหนึ่ง